สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนกระบอกนี้สวยงามพิเศษมากๆมาพูดคุยกัน จับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยนะครับตรวจเช็คให้ดีว่าปืนกระบอกนี้ปลอดภัยไม่มีลูก ก็คือ SafeTech ZEV OZ9 ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนกับปืนก๊อก17 เลย จะบอกว่ามันคือความเหมือนที่แตกต่างกันหลายจุดมากๆ มองผิวเผินเนี่ยมันคล้ายๆนะครับแต่ไม่เหมือน นะ ดูนะครับ ตัวสไลด์เนี่ยก็คือจะกัดลายเนี่ยสวยงามนะระบุ SafeTech นะครับก็คือ ZEV โดยเฉพาะเลยนะศูนย์ได้มานะครับกับตัวปืนเนี่ย ศูนย์น่าจะเป็นไฟเบอร์ออปติกสีแดงมองเห็นได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะติด dot เนี่ยลงไปได้เลย องศาด้ามนะครับการจับเนี่ยจะไม่เหมือนกับปืนก๊อกเวลาจับถือนะครับจะมีความแตกต่างกันพอสมควร นะแล้วก็แมกกาซีนเนี่ยจุได้ 17+1 ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเป็นแม็กของปืนก๊อกนะใช้แทนกันได้เลยนะครับพอบรรจุลงไปนะใส่ปุ๊บลงไปนะครับ ใส่ได้ง่ายเพราะว่ามีเบาะแม็กไม่เรียบร้อยนะปลดก็ง่ายนะครับเหมาะกับเล่นกีฬามากๆนะตัวปืนกระบอกนี้นะครับ ลองมาดูที่น้ำหนักของไกปืนนะครับ ลองทดสอบดูก็ ไม่แน่ใจว่าสักกี่ปอนด์นะครับแต่ก็คือไม่ได้เบาหวิว แล้วก็ไม่ได้หนักมากนะครับ reset ไกก็ระยะหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ลองลั่นไกดูนะอยู่กลางๆนะครับไม่มั่นใจว่าสักกี่ปอนด์นะพอดีพอดี ไกก็เป็นตรงๆเลยนะครับนะ ดูที่ลำกล้องเนี่ยก็พิเศษนะครับเขาก็จะมีการคล้ายๆกับเป็นการระบายความร้อนนะครับด้านหน้าของตัวลำกล้องก็สามารถที่จะตกแต่งนะครับในเรื่องของค้อม ในการถ่วงน้ำหนักนะต่างๆได้นะครับเป็นเกลียวนะเอาไว้สำหรับใส่ค้อมต่างๆนะเพื่อลดแรง recoil นะถือว่าสวยงามมากๆนะครับในการตกแต่งตัวปืน นะ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของการถอดประกอบนะครับตัวปืนกระบอกนี้กันเหมือนกับปืนก๊อกทุกประการนะครับเคลียร์ปืนลั่นไกทิ้งดึงสายถอยหลังนิดนึงนะครับแล้วก็กดปุ่มล็อกสไลด์นะดูด้านในนะครับด้านในเนี่ยถ้าเผื่อว่าถอดสลักนะครับตรงกรงไกเนี่ยมันสามารถจะแยกชิ้นออกมาเป็นเฟรมนะครับแล้วก็ตัวรางเป็นเหล็กล้วน สปริง recoil ก็คือเป็นแบบชิ้นเดียวเลยนะแข็งแรงมากๆนะครับตัวลำกล้องต้องถอดนะครับเกลียวด้านหน้าก่อนนะเพื่อที่จะลองดูนะครับในเรื่องของลำกล้องได้นะความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 4.48 นะครับอยู่ที่ราวๆนี้นะ เทียบเคียงก็คล้ายๆกับก๊อก17 นะคล้ายๆกันนะครับ เกลียวก็จะเรียกว่า น่าจะมีความแม่นยำเนี่ยพอสมควรในเรื่องของเกลียวในลำกล้องนะครับตกแต่งมาสวยงามแล้วก็ดูแล้วเนี่ยสะดุดตามากๆนะครับลำกล้องก็ออกเป็นสีทองๆนะ ระบายความร้อนนะครับอย่างดีด้านในของตัวสไลด์ก็คล้ายๆกับตัวปืนก๊อกนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของจุดต่างๆเนี่ยแตกต่างกันเสียดายว่าไม่มีตัวเปรียบเทียบนะครับตัวนี้ก็คือเป็นสมอล็อกเข็ม นะฮะ แล้วก็จะมีการเจาะนะครับในเรื่องของตัวสไลด์เพื่อลดน้ำหนักนะครับของตัวสไลด์หรือว่าน้ำหนักของปืน การใส่ก็ย้อนขั้นตอนนะครับใส่ลำกล้องแล้วก็ตัวสปริง recoil นะครับเข้าไป ตรงนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของมันจะแตกหรือว่าบิดเบี้ยวแต่อย่างใดเพราะว่าทำชิ้นส่วนเนี่ยแข็งแรงจริงๆนะต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะครับ การถอดประกอบก็ประมาณนี้ นะเป็นตัวปืนที่จับแวบแรกเนี่ยรู้สึกมันว้าวมากๆนะสวยจริงๆนะครับยอมรับว่ารูปทรงแล้วก็ดีไซน์เนี่ยสวยมากๆนะครับ ตัวปืนกระบอกนี้อยู่ที่ร้านปืนไกอาร์มนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยอยากจะรับชมปืนตัวจริงก็ติดต่อที่คุณเท็ดดี้นะครับร้านปืนไกอาร์มเนี่ยได้เลย ลืมแจ้งเรื่องของน้ำหนักตัวปืนนะครับปืนกระบอกนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ790 กรัมบวกลบอยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวก็ลองนำปืนกระบอกนี้ไปทดสอบนะครับที่ระยะ 10 เมตรใช้กระสุนนะครับ130 เกรนของ Bullet Master นะยิง2แบบนะครับประกอบดอทเป้าหนึ่งแล้วก็แบบศูนย์เปิดนะครับเป้าหนึ่งรอติดตามนะครับเรื่องของการทดสอบนะปืนกระบอกนี้กันนะครับว่าจะให้ผลลัพธ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมทีนี้ถึงคิวทดสอบนะครับตัว SafeTech นะครับกระบอกนี้ สวยงามมากๆนะครับ จะเล็งนะครับโดยใช้กล้องจุดแดงในการเล็งนะครับระยะยืนก็ประมาณสัก10 เมตรนะจะยิงที่เป้าทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ลูกกระสุนที่ใช้นะครับเป็นของ Bullet Master นะครับ130 เกรนนะจำนวน5นัดนะครับ ลองดู พร้อมนะครับเป้าทางซ้ายมือ ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ โอเคทีนี้มาดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับใช้ dot เล็งเนี่ยมันจะ สั่นนิดนึง ในการทำกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากหน่อย นะมาดู ก็ ปรากฏว่าหลุดออกมานัดหนึ่งนะครับตรงนี้น่าจะเป็นที่จังหวะร่างกายของผมเองนะส่วน4นัดนะครับก็อยู่ที่กลุ่มเดียวกันนะถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้ โอเค ชุดที่2นะครับเดี๋ยวผมจะยิงโดยใช้ศูนย์เปิดนะครับของ SafeTech นะครับกระบอกนี้จะเล็งด้วย dot ก็ดีนะครับจะยิงศูนย์เปิดก็ได้นะสบายเลยนะครับมาชุดที่2กระสุน130 เกรน เป้าขวามือ พร้อมนะครับ ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ รู้สึกเลยว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมันบินขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมเล็งพอดีนะครับที่ตรงกลางตัว X นะเดี๋ยวไปดูที่เป้ากัน5 นัดนะครับสูงขึ้นมานะแสดงว่าในการเล็งพอดีเนี่ยอาจจะเป็นที่ตาผมด้วยนะครับครับผมต่อไปแขกรับเชิญของเรานะครับในวันนี้ก็คือพี่หนุ่ม ยิง5 นัดนะครับกับตัว SafeTech นะลองดูนะครับ นี่ขึ้นลำแบบมืออาชีพนะครับ กลุ่มสวยมากเลยครับ กลุ่มดีมาก ยิงจบนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอเค พี่หนุ่มค้างสไลด์ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ โอเคไปฮะ เชิญพี่หนุ่มนะครับ ยิงได้รวดเร็วนะครับ โอเค
ไม่ได้มองแบบละเอียดเท่าไหร่ครับมองแบบผ่านๆนะครับ
ผ่านๆยังได้กลุ่มขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โห ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ
ครับ
แขกรับเชิญคนต่อไปนะครับมีน้อยร้อยปืนนะครับคนนี้โด่งดังมากๆนะฮะ ยิงปืนเก่งทุกประเภทนะครับคนนี้ ไปสนามไหนก็แล้วแต่ต้องมีถ้วยหรือเหรียญ นะมาทุกครั้งนะครับ ทดสอบ SafeTech จำนวน5 นัดนะครับผมกระสุน130 เกรน ของ Bullet Master นะครับ ระยะก็ประมาณ10 เมตร จะยิงเป้าทางด้านขวามือนะครับ ผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มยิง โอ้โหกลุ่มสวยมากฮะ กลุ่มแบบร้อยรูเลยนะฮะ ยิงจบนะครับสวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับปืนปลอดภัยไปดูกลุ่มกระสุนกันพี่หมี
ครับ
โอ้โห เป็นไงฮะความรู้สึกในการยิง
ไกเขาหลุดคมดีครับ
ครับผม
มันก็เลยทำให้เรา control ไกได้ดีขึ้นใช่ครับแล้วก็ บวกกับ เจ้าตัว grip ของปืนเนี่ยครับเรา grip ได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ มันดูกระชับดี ครับ
ครับผมการเล็งก็ดีฮะกลุ่มกระสุน
ใช่ครับแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด
สวยมากๆเลย
dot นะก็ใช้ศูนย์เปิด
เป็นกระสุนเปิด
ใช่ครับเพราะว่าศูนย์เขา ยกสูงมาให้เราแล้ว
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
ได้ครับพี่หมีครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
แขกรับเชิญท่านต่อไปนะครับนี่เลยครับคุณแมน นะเป็นคนที่ชื่นชอบในกีฬายิงปืนนะครับเหมือนกันลอง SafeTech นะครับ กลุ่มสวยนะครับแต่จะขึ้นสูงไปนิดหนึ่งนะครับ ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนนะครับดึงสไลด์ ตรวจเช็คนะครับร่างกายทิ้ง โอเคนะครับปืนปลอดภัยนะครับค้างสไลด์ไว้ให้นิดหนึ่งครับ
ก็ ปืนนิ่มดีครับเล็งง่าย
ครับผม
แต่เล็งไม่ดีเอง
เลยไม่ดีไม่เป็นไรครับเพราะว่าอาจจะนานๆยิงที
<laughs> แล้วก็ ใช่ใช่แล้วอย่างนัดเนี้ยคือรู้เลยว่ากระตุกไก่
โอเคครับ
ใช่ ก็เลยมาออกลูกนี้
ได้ครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็คือถือว่าปืนที่ยิงง่าย
เป็นปืนที่ดีครับยิงง่าย
นะครับถ้าเผื่อว่าในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยสบายเลย
ใช่ สบายครับ
ไม่ต้องมาเน้นทำกลุ่มไม่ต้องมาอะไร
ใช่ไม่ต้องเน้นทำกลุ่มครับ
คือเรียกว่าชี้ไปก็ยิงได้เลย
ใช่ชี้ไปยิงได้เลย
โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมครับแขกรับเชิญท่านต่อไปนะครับพี่ป๋อมนะเป็นมือทดสอบจากร้านปืนไกอาร์มนะครับวันนี้มากับคุณเท็ดดี้
ครับ ครับ
ฟืบนะครับสุดหล่อนะครับหน้าข้างหลัง ลองดูนะครับ Safetec นะจำนวน5นัดนะครับ130 เกรนผู้ยิงพร้อมนะครับ บรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืน โอ้โหสบายนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเรียบร้อย ก็จะลงไปนะครับสำหรับการยิงทดสอบตัวปืน Safetec นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นตัวปืนที่ยิงได้ง่ายนะมากๆนะครับการจับเป้าก็ดี ใช้ทั้ง dot นะครับหรือจะใช้ศูนย์เปิดก็เล็งได้นะครับในเชิงของการกีฬาก็ดีหรือว่าในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียกว่าชี้ปากกระบอกไปเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับตัวปืนการจับนะ Ergonomic Design นะครับถือว่าสบายๆเลยนะจับได้กระชับมือนะครับแล้วก็ตัวพวก stripping นะครับต่างๆเนี่ยก็คือมันจะรองรับนะครับในการที่เรา control ตัวปืน นะเป็นจุดพักนะครับทั้งหมดเลยนะทางนิ้วโป้งนะครับต่างๆดีมากๆนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ